อืม นี่นะคะ เอฟ ซี ตัวน้อยมา
มานั่งน้ำแน่นั่งน้ำนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเออเออนั่ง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 เออนั่งนั่งนั่ง
มาขยับมาขยับมาเร็ว
มาเข้าร้านแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้คงจะเฮงเฮงปังๆแล้วเนาะ เพราะว่านะคะ อืม ลูกค้าตัวน้อยมา
แอดมินนี่ใครลูก
มาขยับมาเร็ว
แอดมินนี่ใครแอดมินนี่ใครรู้จักเปล่ารู้จักไหมนี่เขาเขาชื่ออะไร
ขยับมาเร็ว โอ้ยจ้างก่อนเบิ่งมีเงินจักบาทเนาะ
ไปเอง
ฮะ
นี่เนาะ
เอาเขารู้เขารู้จัก
ต้องคอยกินไปทุก
โอ
เปล่า
อย่างเนาะ
หืม
้
ก็
มีเงินจัก
ป
มันกล่องไม่ได้เล
บาทวะ
าด
ย
อ่ะอ่ะแอดมิน
อุ้ยมีเลี้ยงอีกแล้ว
ป้า
จ้าก่อนจ้า
โชว์ของ
เอ
ก่อน
ค่ะ
๊
อ่าอ่า
อ่ะอ่ะขอบคุณค่ะ
โอ
ขอบคุณ
คุณค่ะ
้ยสปอน
ก่อน
อันนี้อันนี้จ่ายไปเอ็นก่อน
เซอร์เพียบเลยอยู่นางอยู่เป็น
อันนี้จ่ายไปเอ็นจ่ายไปเอ็นที่ขนมหนู
ดูดูนางอยู่เป็น
อื
เอานะอันนี้ให้จ่ายไปเอ็น
ม
โอ้กระจายป้าแอน
มามาหอมหน่อยหอมหน่อย
โอ้
มานี่หอมนี่
โอ้ย
โอ้จ่ายหมดเลยค่ะ
เร็ว มา
อื
จ่ายหมดเลย
หอมหน่อย
ม
หอมหน่อย
จ่ายไว้บอก
อุ้ยกล้าหอมบอก
เก็บไว้ก่อน
ป้า
ไม่ทันไม่ทันหอมใหม่ไม่ทันลุงไม่ทัน ลุงไม่ทัน
<chuckles> คงจะเสร็จแล้
มิน
ว
มินมาเอาขนมอีกลูกมาเอาขนมอีก
เอา
อ๋อ
เร็ว
นี่นะคะ
มาเอาขนมอีกเร็วเขาเลี้ยงยี่สิบบาท
เดี๋ยว
มามา
เร็วเร็ว
ไอติมมา
มามาหอมลุงหน่อยเร็ว
เอาไหนเอาไหนเอาไหน
มาหอมก่อนมาหอมก่อนหอมก่อน
เอาไหน
ตอนนี้จ่าเอ็มลงอะไรก็เด้ง
หอมก่อน
เอาไหนฉีกเลย
มานะตอนนี้
ไม่หอมเหรอ
อ้าว วันนี้ไม่
โอ้ย
ไม่หอมดอก
หอม
เออไม่หอมหรอก
หอม
ทำไม
โอ
หน่อย
ถึงไม่หอม
้ย
โอ
โอ้ย
อ่า
โอ้ย้
ย โอ้ย ไม่กินก็ต้องได้กินโอ้โ
พอแล้วพอแล้วหวานหวานหวาน
ให้ลุงจิมเป็นสปอนเซอร์
ห
มันหวานกัน
หน่อย
เมียนไปฉีกแล้วลูกไปยี่สิบบาทลูกไป
อ่
แน
มา
า
่
ไปไหนอ่ะ
มามาเอาใหม่มาเอาใหม่เร็ว
ตายแล้ว
ไม่พอดีใส่ปากลุงจิมแล้วเขาไม่กิน
อืม
มาเอาใหม่
โอ้
เออเขา
ย
มาเร็วมาเอาใหม่
เขาคือฉลาดแท้
เขาฉลาดเนี่ย
เออเขามากินก่อน
อ่าเอาอันนี้
เอานี้
เอาอันนี
เอากี่อันคะ
โอ้้
ฮะ
เอาเอาเอากี่อันคะเอาอันเดียว
เอาสี่อัน
เอาสี่อันสี่อัน
โอ้
ตายดิซัก
พอดี
เลย
ดำ
พอดียี่สิบเนาะ
ไม่อื
เออเอา
อ่
ม
โอ้ซักดำ
า
โอ
โอ้คนสวย
เอ้ยหอมก่อนหอมก่อนหอมก่อน
แบ่งใครแบ่ง
ขอบคุณค่ะ
มาหอมก่อน
หอมก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หอมก่อนโอ้
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ย
ให้ยายแหม่มด้วย
ป๊าด
แบ่งยายยัง
โอ้
ไหนไหนไหนมาดูซิแบ่งยายอันไหน ให้ยายหน่อย
โอ้ ย
ยาย
เอาให้ยายอีก
โอ้ยเจ๋นิดหน่อย
โอ้โห
ให้
เท
นางอยู่
ยาย
กับเจี๊ยบ
เป็น
ให้ยายเยอะ
เลย
นางอยู่เป็นนะเนี่ย
จังเลย หนูจะกินยังไง
เอาหอมหอมยายหน่อยหอมยายหน่อย
ใช่โอ้
แล้วอันนี้ให้ของของใครของยาย
โอ้เฮงเฮงแล้วยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทวันนี้
อ๋
ยาย
เราเปิดร้าน
อ
เอ
มาซื้อของแต่
อันนี้ของยายอัน
อ
เช้าเลยนะคะมินน้อยนะคะ
นี้ของแอดมินเหรอ โอ้ โอ้อันนี้ของ
โอ้แบ่งให้ยายส
แอดแอน
ยาย
มอนอีก
ก็เปิดร้านแต่เช้านะคะ
ป
อันนี้
น้ำแข็ง
าดดู
ของแอดมินอันนี้ของยาย
ใสนะคะ
โอ้
อันนี้ของใคร
สุดฮาเลยฮะพี่น้องวันนี้
ให้ยายแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
โอ้อันนี้โอ้อันนี้ให้ยายโอ้ย
โอ
ส้ปอนเซอร์เลี้ยงแต่เช้าเลยวันนี้
แต่เช้าเลย
<chuckles>
บอกบอกว่าพี่ใครเลี้ยงใครเลี้ยง
ไหน
ใครเลี้ยงขนม
ใครซื้อให้
ไฟ
ลุงดำกับใครกับยายสมอน
<laughs>
โอ้ยเอาไปแจกว่าลุงเอาเอาไปแจก
รู้สึกว่าร้านนี้แอดมินน้อยไปซื้อเยอะมาก
เอาไปแจก ไปพี่อยู่ไปพี่อยู่
ใช่แล้ว
เขามีสปอนเซอร์เขามีสปอนเซอร์เออ
น่ารักมากเลยลูก
อืม
จ้ะ
โอ้แบ่งป้าด้วย
เออ
โอ้โอ้ย
<laughs>
เอ
อื
ตักก้ล่องหล่นแล้วพี่
ยดูดูดู
มนะคะ
น้อยเลย
แบ่งป้าวิว
ตักกล่องหล่นเหรอ
ขวัญใจสวนะคะ
ด้วย
ขวัญใจทุกคนนะคะ
อยากกินอยากกินอยากกิน
ตักกล่องหล่นแล้ว
เพราะว่านะคะเขาแบบ
เออ
อืม เนาะ
เอารองเท้าร่วง
เออใครๆก็รักนางเพราะนางอยู่เป็นเมื่อกี้
ใช่เนาะ
นางอยู่เป็นเพราะว่านางมีคนเดียวแล้วนางคำพูดของเขาก็เป็น
ไม่ได้
โอ้โหเป็นผู้ใหญ่มากเลย
ผู้ใหญ่มาก เพราะเขาอยู่แต่กับผู้ใหญ่คำพูดแต่ละคำจะเป็นผู้ใหญ่
อืม
เออ
<laughs>
เพราะเขาไม่มีเด็กเล่น
เมื่อวานเขาก็แบ่งให้ป้าไทยบ้าน
ยายขอหน่อย
เออเออไป
อืม
เอาไปใส่นอกมาทีนี้
แล้วเอาไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
อืม
ได้ขนมแล้วหนีเลยพี่น้อง
ได้แล้วโอ้ได้ขนมแล้วก็ไปแล้วนะคะ เราก็นะคะมาทำภารกิจต่อนะคะตอนนี้
นะคะโอ้วันนี้มีคน
อืมยังไม่แล้วเสร็จนะคะ
เลี้ยงแอดมินน้อยดีใจมากเลยประเดิมยี่สิบห้าบาทแล้วเด้อวันนี้นะพี่น้อง
อ๋อ วันนี้นะคะ
อ่ะนะคะขอบคุณนะคะความน่า
แอดแอนก็เปิดร้านแต่เช้านะคะ เพราะว่าน้องอืม
นะขวัญใจสวโคกหนองนาของเรา
แอดมินน้อยนะคะมา แต่เช้าเลยเนาะ ไป
ได้ขนมแล้ว
เดี๋ยวเราก็ทำภารกิจต่อนะคะ
ลา
วันนี้เราจะมีอะไรทำบ้าง
พี่จับน้ำไหนเมื่อกี้
ก็ตรงนู้นแหละ บ้าน
นะก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแอน
บ้านแอดชิด
แล้วใครก็เอาอาบ้าน
ทำงานฝั่งนี้ยังไม่เสร็จอยู่ อืม รดน้ำต้นทุเรียน เราไปตรงโน้นมาเสร็จแล้วเรียบร้อย อ๋อ นี่นะคะ เพื่อนเราก็มาเสร็จทำเสร็จพอดีนะคะ รดน้ำต้นทุเรียนให้ฝั่งทางนี้นะคะ มัน โอ้โห ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนี่ก็จะงามแล้วนะคะ สองต้น สามต้นนะคะ พอดีแต่ว่านะคะ ต้นละเป็นคู่ๆเนาะ อืม นะคะ ต้นทุเรียนนะคะ ของลุงพลป้าแตนนะยายฮันนี่ก็จะมารดตรงนี้นะคะ ต้องใช้นะคะ บัวรดนะคะ หิ้วน้ำมาจากตรงโน้น ของอยู่ของกินเรามีอะไรบ้าง ผักอีตูเนี่ยค่ะ ใบกะเพรา รดน้ำมันก็สวยงาม กล้วยก็ออกเครือแล้วนะคะ สวยงามมากเลย โอ้โห ทำไมหน่อเยอะแท้ ออกหน่อนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ นับดูแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหน่อ โอ้ ถ้าเอาไว้เยอะแบบนี้มันคงจะไม่ขึ้นเนาะ ต้องตัดไปปลูกนะยายฮันนี่นะคะ เอาน้ำมารดอีกแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เจ้ยก็จะไปฝั่งทางด้านหน้านะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็ขึ้นไปตรงที่ลานองค์ปู่นะคะ รดดอกดาวเรืองนะคะ
อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม เสร็จแล้วเรียบร้อย
โอ้แม่ถินเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็รอสายยางหมดพื้น
ใช่เนาะ ก็เลยไม่ได้มาตรงนี้
ไม่เสร็จ รดต้นไม้อันนี้ไว้ด้วย
โอ้ นี่แหละ
ต้นตะไคร้ไว้กินมัน
ต้นตะไคร้แล้วก็กะเพรา
เหี่ยว
โอ้ เยอะแยะเนาะ
นี่รดไว้ เดี๋ยวมันจะมันจะไม่รอด
อืม กะเพราก็มีเยอะ
เดี๋ยวมันจะไปหาซื้อมันจะลำบาก
ใช่
นี่รดไว้
เพราะว่าเราจะทำแบบผัดกะเพราผัดอะไรก็
เนี่ยเห็นไหมสวยแล้วแต่ก่อนจะ
อืมเนาะ
เนี่ย
ก็แห้ง
เหี่ยวเนี่ย
เดี๋ยวรดน้ำมันได้กินน้ำมันก็ชุ่มชื้น
นี่ไง พอป้าที่บ้านจะผัดกะเพราก็มาเก็บนี่ได้เนี่ย
ก็พอได้อยู่ได้กิน มาเอาได้เนาะมาเก็บที่นี่ได้ โอ้โห
ใช่กล้วยเนี่ยแต่ถ้ามีสายยางนะรดต้นกล้วยนี่ต้นกล้วยนี่จะตึงมากเลย
ใช่ มันก็จะ นี่เห็นไหมออกหน่อเยอะเลย
ใช่
อืม จากต้นทุเรียนแล้วก็มาตรงนี้ อ้าว ตรงนี้มี มีอะไรแตงไทย
เออแตงไทยก็จะลดฝั่งทางโน้นนะ
โอ้ ออกดอกสีเหลืองแล้วนะคะ เอฟ ซี ปีที่แล้วก็ยังได้กินเนาะ ปีที่แล้วก็ยังได้กินนะคะ เอามาสว้ากิน นี่ก็มีนะคะ ดอกไม้ก็สวย นี่ก็มีอีกเครือหนึ่ง อืม ออกดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็คงจะออกหมากนะคะ ปีที่แล้วนะคะ อยู่ริมสระนี้ได้กินนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ยายฮันนี่ก็จะไปเอาน้ำตรงนู้นนะคะ เพราะว่าสายยางจะมาถึงตรงนู้นนะคะ ก็มารดน้ำนะคะ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ไอ้ต้นนี้จะเป็นต้นเงาะนะคะ ต้นเงาะ เงาะก็มีนะคะ นี่จะเป็นต้นเงาะนะคะ เนาะ ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็นะคะ พออยู่ได้หลายปี นี่นะคะ ผักอีตู แกงใส่เห็ดละโงก แกงใส่ผักหวาน โอ้ นะ มุมนี้ก็จะสวยงาม ไป นี่ยายฮันนี่ก็จะมารดต้นทุเรียนต่อนะคะ เราเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนด้านโน้นเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นทุเรียน ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเจ้ยจำปาดงด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ